สวัสดีครับกราบทักทายสวัสดีส่งท้ายปีเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อาหารเร่งด่วน เร่งด่วนจังไดวะติหาหน่อไม้บ่ทันไปเห็นสูตรสำเร็จมาพี่น้อง เขาเฮ็ดมาให้เป็นชุดเป็นชุดนี่ ได้หยังแหน่มาเบิ่ง มีหน่อไม้ มีบวบ แล้วก็มี ผักอีตูพริกมาให้ ซื้อมาสองชุดเลยพี่น้อง ว่าสิแกงข้นๆเนี่ย อย่านั่งก็บ่ต้องไปยองให้มันยากครับสำเร็จมาเลยมื้อนี้เร่งด่วนฟ้าวอยากออกคลิปไลฟ์ เอาใส่เห็ดหูหมูนำนี่ เอ้ยข่อยว่าเมนูนี่ มันจะ อื้อหือ ว่าแล้วครับบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างไปเฮ็ดกันเลยครับ โอ้ฟง <laughs> ฟงฟง โอ้ตาย
เหมือน professional แต่ก็เกือบ
หลังจากล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ผักอีตู ตะไคร้ แล้วเราก็มาหั่นบวบหั่น หน่อไม้ที่เขาต้มสำเร็จมาแล้วเรียบร้อยนะครับล้างเห็ดหูหมูไว้เตรียมแกง บาดที่นี่กัน เอาเบื่อพี่น้องใส่หลายๆให้มันขุ่นๆตำมาเลย ตำเข่ากันเด้อพี่น้องเอามาแหลกๆกัน แล้วค่อยเอาพริกตาม ผมตำผสมเลยเด้อ มันจะง่าย บ่ทันแล้วบ่แล้ว ผู้ละคนเขาเอาแป้งข้าวเหนียวใส่เทื่อเดียวเลยเด้คนในกรุงเทพเฝ้า มันหาข้าวมาบ่ได้ ได้คือกันครับแป้งข้าวเหนียวก็ได้คือกันออกคนคือกัน น้ำที่คนที่นัวบ่นัวก็อยู่นี่ช็อตเด็ดหม่องนี้แหละครับนี่ หม่องใส่ข้าวเบื่อหน่อยข้าวเบื่อหลาย แต่ต้องดุคนนะ ถ้าบ่ดุคนนี่แล้วเลยเด้
ตำให้ละเอียดจักหน่อย เวลากินจั่งบ่ยาก
นี่ครับหน้าตาก็จะออกประมาณนี้ ข้าวเบื่อ ได้ละทีนี้ผสมพริกเลยสูตรข่อย ปึ๊บอืม พริกใส่ลงไปเลย ตำมันนี่ โอ้ฟงฟงอีกแล้วฟง ยางไม่เข้าตาพี่น้องมันแม่นแม่นเด้อันตำหมดพริกนี่ โอ้ยตาย ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่ตะไคร้สักสองหัวหอมๆ ผมย่านน้ำยานางมันบอกไอ้พ่อผมก็เลยเอาน้ำเปล่าใส่น้ำเลยครับพี่น้อง เอาไป คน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  เครื่องมันหลายครับเครื่องมันหลาย ก็เลยต้อง สมน้ำนิดหน่อยย่านมันน้ำหน่อยเกินไป เวลามันข้นข้นบ่ทั่ว น้ำยานางกับถุงละสิบบาทพี่น้องซื้อเอา ปึ๊บ พอเครื่องใส่ไปเลย เครื่องที่เตรียมไว้ ตำไม่ต้องแหลกปานใดได้อบักพริกนะ เพื่อให้มันกลับได้พร้อม อืม พยายามตีจังหน่อยตีให้กระเบือมันแตกได้ว่าสั้นแล้วมันจะจับตัวเป็นก้อนพี่น้อง นี่ แต่แล้วจับตัวเป็นก้อน เห็นปะ พอตีแตกปุ๊บเนี่ยมันที่จะจับตัวเป็นก้อน ปึ๊บ ตอนนี้ก็นี่เลย หน่อไม้เฮา ปึ๊บ ลงไปก่อนเลย รอมันเดือด ใส่เห็ดไปใส่ บวบไป มันก็สิ แซ่บขึ้นมาหลายขึ้นมาใส่บวบไปเลยครับบวบมันสุกยากผมใส่ไปเลยใส่รัดไปเลย แล้วค่อยปรุง เพราะว่าบวบมันสิสุกยากแน่น้อยเห็ดจะใส่ที่หลัง นี่ยังว่าท่านได้ปรุงนะพี่น้องนะ กินน้ำใบยะนาง หอมห่วยๆเข้ามาล่ะ เดี๋ยวทาทามันเดือดจักหน่อยก็ได้ครับเนาะค่อยมาเบิ่งกันใหม่ครับ ปั๊บโอ้ พี่น้องย่างคนเลย นี่ คนคักเลยครับโอ้ตายตายที่ก้นหม้ออืม นี่นะครับ บาทที่นี่โอ้ยแค่นี้ก็บ่ต้องปรุงหยังกะหอมเลยพี่น้องเลย เห็ดลง เห็ดหูหนูใส่ อาด คนเหนียวดึกๆเลยเห็นไหมนี่แหละครับรสชาติที่ต้องจะต้องการเหนียวเติมปลาร้าลงไปปลาร้าลงไปผงชูรสลงไปหลังจากนั้นคนกันขั้นตอนนี้คนดูๆนะพี่น้องใหม่เด้เพราะว่ามันทำมาเป็นแป้งข้าวเหนียวเพราะว่าเห็ดสุกยังไงครับเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อนชิมดูรสชาติมันผู้ลางคนว่าเป็นอย่างคือบ่แกงใส่หม้อเอาเลยนะครับกระทะอะไรเพราะว่ามันเฮ็ดง่ายคนง่ายอืมพอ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 แล้วพอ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 แล้วอืมรับประกันความแซ่บเนาะพี่น้องเนาะผักลงโอเคครับอ่ะไปกินกันเลยมาพี่น้องเปิดตัวแอดมินใหม่นี่แหละครับผู้ตัดต่อให้แล้วก็มีลูกสาวอีกผู้หนึงนะครับเนาะมาชิมฝีมือว่าฝ่ายจังหวัดของเชฟนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์นั้นที่แซ่บสำใดปะลองครับลองเบิ่งซื้อริ้วครับซื้อริ้วซื้อริ้วบ้านๆเท่านี้แหละครับเนาะซอยกันตัดต่อนั่นแหละครับคือแอดมินสองคนแล้วก็ลูกสาวแซ่บเสียดายน้องใหม่มันหน่อยวะอืมฮ้อนฮ้อนจางวะหรือพอดี
พอดีครับ
โอ้เฮ้พี่น้องบ่มีอย่างกลับเลยเร่งด่วนมื้อนี้แกงหน่อไม้กับแกงหน่อไม้อีหลีอืมที่เดี๋ยวมันต้องน้ำข้นๆปลาแดกหน่อยหน่อยเนาะอืมคิดถึงสมัยเกี่ยวข้าวเออดำหน้าเหรอเว้ยแกงหน่อไม้ดำนาหน้าฝนน้ำหางหน้าบ่อึดบ่อยากครับบ้านผมอื อ้าว คลิปนี้ คำบอกคำจากการกระทำใดๆที่เป็นการบ่สุภาพ ทีมงานลาวล้านเปอร์เซ็นต์จะขอเอาไว้ขออภัยไว้ณที่นี้ นะครับแล้วก็อย่าลืม ฝาก กดไลค์กดแชร์นี่เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปตัดต่อให้ ให้มันไปเรียนรู้เรียนรู้นำเขาพุ่นเนาะโอเคครับสำหรับมื้อนี้ลาวล้านเปอร์เซ็นต์กับฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ